คุณพ่อคะคุณแม่หิวมากๆแล้วนะคะ
อ้อที่รัก แล้วคุณอยากกินอะไรล่ะ
ฉันอยากกินหมูค่ะ
แล้วคุณลูกสาวล่ะ อยากกินอะไร
หนูจะกินตามคุณแม่ค่ะ
โอเค โอเค เดี๋ยวพ่อจะหาที่จอดรถแป๊บนะ
1 hour later.
ที่รักคะ ฉันอยากกินร้านตรงนู้นค่ะ เห็นว่าเป็นบุฟเฟ่ต์กินไม่อั้นเลย ถ้าเรากินร้านบุฟเฟ่ต์แบบนี้ พวกเราน่าจะอิ่มไปได้หลายวัน หรือไม่ก็หลายอาทิตย์เลยก็ได้นะคะ
ผมว่าเราน่าจะกินกันตอนบ่ายๆ ไม่ก็ตอนเย็นไม่ดีกว่าเหรอ
ก็ถ้ากินตอนเย็นก็ไม่คุ้มนะสิ เดี๋ยวร้านก็ปิดหรอก
ที่รักนี่เพิ่งจะเที่ยงเองนะ
คุณไม่ตามใจฉันแล้วเหรอคะ
ทำไมคุณพ่อไม่ตามใจคุณแม่เลยล่ะคะ นี่คุณพ่อกำลังทำให้หนูเห็นน้ำตาของคุณแม่อยู่นะคะ
เออ พ่อขอโทษจ้ะ งั้นเราไปกินกันเลยดีไหม
เอ้ยไอ้ผมแดงเดินทำไมไม่มองรถกันวะ เดี๋ยวก็ชนตายห่าหรอก
ช่วยกรุณาพูดดีๆกับแม่หนูหน่อยได้ไหมคะ ไม่เช่นนั้น
หาว่าหนูไม่เตือน
เออเออเดี๋ยวจะพูดดีๆ
นี่คุณ นี่คือทางเท้านะ
ทางเท้าแล้วมันทำไม คุณเดินได้ผมก็ขับได้ เราทุกคนเท่าเทียมกัน เอาละเอาละผมจะไม่คุยกับพวกด้อยการศึกษาแบบพวกคุณหรอก ผมไปดีกว่า ทีหลังเดินบนทางเท้าก็หัดระวังรถกันบ้าง คุณก็รู้นะว่าที่นี่คือที่ไหน
อย่าไปใส่ใจเลยค่ะที่รัก เราไปกันดีกว่า
ก็ได้ที่รักเราไปกันเถอะอ่ะนั่นทางม้าลายนี่เราไปข้ามกัน
คุณพ่อคะ ทางม้าลายไม่ได้มีไว้ให้คนข้ามนะคะ
ทำไมล่ะ ทางม้าลายก็สร้างไว้ให้คนข้ามนี่
คุณพ่อดูคนแก่ตรงโน้นที่กำลังจะข้ามถนนโดยใช้ทางม้าลายสิคะ
ไฟเขียวสักทีนะ จะได้ข้ามทางม้าลายแล้ว
อุ้ย พ่อว่าเราไปทางอื่นกันดีกว่า
Few moments later.
ยินดีต้อนรับครับคุณลูกค้า เชิญคุณลูกค้าด้านในเลยครับ รับอะไรดีครับคุณลูกค้า
เชฟครับขอหมูหมักน้ำผึ้งชุดหนึ่งครับ
รอสักครู่นะครับ นี่ได้แล้วครับคุณลูกค้า เนื้อหมักน้ำผึ้งสุดพิเศษของร้าน
เนื้อหมูร้านนี้หมักได้นุ่มอร่อยมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะคุณพ่อ เนื้อหมูนุ่มอร่อยมากเลยค่ะ แล้วคุณพ่อล่ะคะว่าไง
อืม อร่อยจ้ะ แค่เห็นหนูและแม่อร่อย พ่อก็มีความสุขแล้วจ้ะ
ที่รักคะ ดูสิคะ เนื้อหมูใกล้หมดแล้วค่ะ
เออ เดี๋ยวผมจะสั่งเพิ่มให้นะ เชฟครับ ขอเนื้อหมูหมักอีกชุดครับ
ได้เลยครับคุณลูกค้า นี่ครับได้แล้วครับคุณลูกค้า
คุณพ่อดูรูปบนหัวคุณพ่อสิคะ ตลกดีนะคะ มีคำนำหน้าเมนูด้วยค่ะ
นี่ไม่ใช่เมนูอาหารหรอกครับ แต่มันคือลูกครอบครัว
แปลกดีนะคะ คุณพ่อ คนปกติเขาจะติดรูปพ่อกันนะคะ
แล้วเขาจะติดรูปพ่อทำไมล่ะ
คนละพ่อค่ะ
เนื้อหมดอีกแล้วค่ะ
ขอเพิ่มอีกชุดครับ
เนื้อหมดอีกแล้วค่ะ
ขอเพิ่มอีกชุดครับ
ที่รักคะ
นี่คุณอิ่มแล้วเหรอครับ
ยังค่ะฉันอยากกินลูกหมูตุ๋นค่ะ
นี่ที่รักคุณยังไม่อิ่มอีกเหรอ เรากินกันตั้งแต่เที่ยงนี่ก็ปาไป4 ทุ่มแล้วนะ แล้วอีกอย่างคุณก็กินไปเยอะมากแล้วด้วย แถมคุณจะสั่งลูกหมูตุ๋นเพิ่มอีก แบบนี้คุณจะกินหมดเหรอ
ก็ต้องหมดสิคะ
หมดไม่หมดไม่สำคัญหรอกค่ะ มันสำคัญตรงที่ ถ้าคุณแม่อยากกิน คุณแม่ต้องได้กินค่ะ
พ่อว่ามันไม่เยอะไปหน่อยเหรอ
ทำไมล่ะคะ นี่คุณไม่รักฉันแล้วเหรอคะ ทำไมคุณไม่ตามใจฉันเลยล่ะ
ใช่ใช่คุณพ่อไม่รักคุณแม่แล้วเหรอคะ ทำไมคุณพ่อถึงไม่ตามใจคุณแม่คะ ทำไม ทำไม ทำไม
รักสิพ่อรักหนูและแม่หนูมาก เอาละเอาละเดี๋ยวพ่อจะสั่งให้ เชฟครับ เชฟ
ว่าไงครับคุณลูกค้า จะเช็คบิลแล้วเหรอครับ
ยังครับเชฟ ฮะ เชฟ พอจะมีลูกหมูบ้างไหมครับ พอดีเมียผมอยากจะกินลูกหมูตุ๋นนะครับ
เดี๋ยวเชฟจะไปดูวัตถุดิบในคอกให้นะครับคุณลูกค้า
ที่รักดูหน้าเชฟดิ ดีใจจนน้ำตาเล็ดเลย สงสัยวันนี้คงเป็นวันที่ขายดีมากแน่ๆเลย
ผมก็ว่างั้นแหละ งั้นรอบหน้าเรามาอุดหนุนกันอีกดีไหม
ดีค่ะ ดีค่ะ
อูด ข้าวจ๋า ข้าวจ๋า
แม่ผมขอโทษที่จะต้องทำแบบนี้
อูดข้าวจ๋าข้าวจ๋า
ไม่ได้แม่บุ๋มผมทำแบบนั้นไม่ได้
เพราะลูกค้าต้องการกินลูกหมูที่เนื้อนุ่มไม่ใช่เนื้อแม่หมู
อย่ามองผมแบบนั้นแม่บุ๋มผมจำเป็นที่จะต้องทำแบบนี้
อูดข้าวจ๋า ข้าวจ๋า
ผมทำแบบนั้นไม่ได้
เพราะแม่บุ๋มจะต้องผลิตลูกๆที่รสชาติอร่อยให้ทางร้านเรา
<laughs> ถ้าไม่มีแม่บุ๋มอนาคตของร้านเราก็จบกันพอดี เพราะแม่บุ๋มที่คอยผลิตลูกๆมาตลอด4 ปี จึงทำให้พวกเรามีวันนี้ ทั้งอนาคตของร้านเราและลูกผม
โอ้ แล้วอนาคตลูกฉันล่ะ โอ้
<laughs> แม่บุ๋มผมขอโทษ ผมขอโทษ ผมขอโทษที่จะต้องทำแบบนี้ ทำไมเรื่องแย่ๆจะต้องเกิดขึ้นกับพวกเราด้วย ทำไม นี่ครับคุณลูกค้า เมนูลูกหมูตุ๋นที่คุณลูกค้าสั่งครับ
นี่เชฟ คุณดีใจจนกลั้นน้ำตาไม่อยู่เลยเหรอ สงสัยครอบครัวผมคงกินหมูหมดไปทั้งคอกแล้วมั้ง
ว้าว เนื้อร้านเชฟเนี่ย อร่อยมากๆเลยนะคะ แต่แอบเหนียวไปนิดนึง ปกติเนื้อลูกหมูน่าจะนุ่มกว่านี้นะคะ แต่ก็อร่อยมากๆเลยค่ะ ที่รักคะ ที่รักว่าอร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยครับ ว่าแต่เชฟ คุณใช้อะไรในการหมักเนื้อลูกหมูเหรอครับ
ก็มีน้ำตา ความรักและความสิ้นหวังของแม่หมู
ว้าว ความรักของแม่หมู
ที่รักคะ คุณกำลังจะทำอะไรคะ
ผมแค่อยากลองทำอะไรใหม่ๆดูนะ เพื่อจะผุดไอเดียไปทำธุรกิจเป็นของตัวเอง คุณดูสิ ผมจะเอาลูกหมูตุ๋นมาย่างดู เพื่อจะกลายเป็นเมนูใหม่ในอนาคตก็ได้ อ้อ สงสัยไฟแรงไปหน่อย น้ำในหมูตุ๋นระเหยไวมากเลย
อูด
แม่บุ๋มไม่ต้องมาทรมานอีกแล้วนะแม่บุ๋มขอให้แม่บุ๋มไปดีนะ แล้วก็ไม่ต้องห่วงเจ้าตัวเล็กนะแม่บุ๋ม
อ้อ รสชาติกันงั้นๆ เชฟครับเช็คบิล นี่คุณรู้ไหมว่าบุหรี่ที่ผมสูบก็มีส่วนผสมของหมูด้วยนะ
งั้นเอามาให้ฉันกินด้วยสิคะ
คุณนี่ก็นะ บุหรี่มันกินไม่ได้
ไงเจ้าพวกคนดูทั้งหลาย ดูเรื่องราวของฉันจบแล้วสินะ ใครอยากจะสนับสนุน ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ กดติดตามได้ หรือใครอยากจะโดเนทก็สามารถโดเนทได้ตามเลขบัญชีใต้คลิปเพื่อให้ผมเลี้ยงเจ้าตัวเล็กนี่ ขอบคุณท่านผู้เจริญทั้งหลาย และเราจะได้พบกันเร็วๆนี้ อูดอูด